สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้มาพรีวิวเสมานนะฮะคุณผู้ชมก็ขอไปที่หายไปนานนะฮะ คือมัน งานเยอะนะครับแล้วก็ผมย้ายที่อยู่ด้วยนะครับก็เลยติดเรื่องคือไมค์ผมมันมีปัญหานะครับพอย้ายแล้วเนี่ยนะครับแล้วห้องมันก็ดูจะก้องๆนะครับก็เลยต้องเตรียมตัวเยอะพอสมควรนะครับแต่ตอนนี้ ไม่รู้มันดีขึ้นหรือยังนะครับก็มาลุยกันเลยเนาะนะครับเสมีอะไรบ้างคุณผู้ชมครับ นี่นะคุณผู้ชมเสมานนะครับหรือว่า World Deverer นะครับ Inase นะครับ เสมานก็คือตีปกติก็คือตี1เป้านะครับผู้ชม240นะครับบวก 190% ของโจมตี นะครับมีแค่นี้เลยนะ Void Rip นะครับผู้ชมครับตีหมู่นะครับ130นะครับของพลังโจมตีนะแล้วก็ buff Strike นะครับให้กับตัวเอง1 turn นะครับ Strike คืออะไรนะครับ Strike เนี่ยก็คือจะ buff crit rate นะครับหรือว่าอัตรา critical นะครับให้ตัวเอง 15% นะครับ passive นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับแต่ละอินเซในทีมนะครับนอกเหนือจากตัวเองนะครับจะเพิ่ม damage output นะครับให้กับตัวเองนะ 50% นะครับ สูงสุด 100% นะครับจนจบการต่อสู้ ง่ายๆก็คือ ถ้าคุณมีเสในทีม3ตัว นะครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมจะมี damage บวกอีก 100% นะครับว่าง่ายคือเอาไว้เล่น mono เซอะไรประมาณนั้นไม่ใช่ mono เซหรอกสัก3ตัวนะครับ Dark Poison ดีไหมนะก็คือตีหมู่นะ 155% นะครับของวันโจมตีนะครับเมื่อ skill นี้นะฮะติด critical นะครับ crit damage เนี่ยจะแรงขึ้น 100% ก็คือเพิ่ม crit damage อีก 100% นะครับจนจบการต่อสู้ นะฮะคุณผู้ชมครับ ดูที่2ดาวกันบ้างนะครับ2ดาวเนี่ยจะปรับ passive ใหม่นะแล้วก็ปรับการ buff ใหม่นะครับปกติแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือจะ buff ที่ crit rate 15% นะครับพอคุณ2ดาวปุ๊บเนี่ยจะ buff crit rate ที่ 25% หรือว่ากลายเป็น Power Strike ทันทีนะครับ1 turn นะครับ passive นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ จะเพิ่ม damage output 50% เนาะอันนี้นะครับอันเก่าก็คือต้องมีเสในทีมนะครับแล้วจะเพิ่ม damage output ต่อเสตัวอื่น อย่างละ50แต่ตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นเพิ่มทันที50นะครับและถ้าคุณมีเส นะครับ ในทีมอีกนอกเหนือจากตัวเองนะครับจะเพิ่มอีก50หมายความก็คือสูงสุด100อยู่ดีนะครับไม่ได้มีจำนวนตามเสละอันเก่าก็คือคุณมีเส3ตัวนะครับจะ buff damage output 100% แต่ตอนนี้คือตัดเงื่อนไขเสลงไป1ตัวว่าง่ายก็คือคุณมีเส2ตัวในทีมคุณก็ได้ damage แล้วครับ 100% นะครับว่าประมาณนั้นนะเอาง่ายๆประมาณนี้นะครับ สีดาวนะผู้ชมครับ สีดาวก็คือนะครับผมเมื่อการต่อสู้จบลง แล้วตัวละครเนี่ยนะครับผู้ชมมี buff strike หรือ power strike อยู่ นะครับจะลด cooldown ลงจะลด cooldown ulti ลง2 turn นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือเปิดมาถ้าคุณมี buff strike หรือ power strike อยู่นะ ลด cooldown ลง2 turn นะครับซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยเวลาคุณ auto เนี่ยมันไม่มีทางที่จะออก skill Void Rift เพื่อที่จะ buff cri ให้ตัวเองอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเอาเสกอีกตัวหนึ่งนะครับมาแจก crit rate ให้ตัวนี้ก่อนนะครับอย่างเช่นก็เสกตอนนี้ก็มีเสก Arbiter นะครับกับเสกสำรวจนะมี 2 ตัวนี้นะครับที่ buff crit rate ได้ นะครับอาจจะไปเล่นคู่กับตัวนี้ นะครับประมาณนั้นนะฮะ ประจำตัวนะผู้ชมครับจะเพิ่ม ulti นะครับผู้ชม ulti แรงขึ้นอีก 20% นะครับ แล้วก็ถ้าคุณอัพตันปุ๊บจะบวกเป็น 30 นะครับแล้ว crit rate ให้ 15 นะฮะ ประจำตัวนะประจำตัวจำเป็นต้องมีไหมจำเป็นต้องมีนะถ้าคุณจะไปเล่น PVP นะครับก็ PVP หมดไม่ได้ nerf อะไรนะผู้ชม ตัวคุณก็เพิ่มขึ้นอย่างนี้เลยนะครับซึ่งถ้าประจำตัวตันเนี่ย damage ตรงนี้จะเป็น 210 นะครับตัวคุณถือว่าเยอะนะครับแต่มาแรงเพราะว่านั่นแหละตอนที่บอกไปก็คือติด cri บวกอีก100นะครับแล้วก็มี damage output บวกให้อีกถ้าคุณมีเศษในทีมนะครับมองว่าเป็นทางเลือกสำหรับทีม speed และกันที่จะหยิบมาเล่น นะประมาณนั้นสมมติคุณหาเสก God ไม่ได้คุณก็ตัวนี้มาเล่นได้นะ มาพอแทนกันได้นะครับแต่ เอ้ยผมลืมบอกไปผมมองว่า damage มันก็พอเสก God แหละแต่ว่าคุณต้องมีเสกตัวในทีม นะถึงจะรีดประสิทธิภาพได้ นะครับคุณผู้ชม นะฮะ แล้วเศษมองว่าก็น่าจะต้องเป็นเศษสำรวจปะ ไม่หรือไม่ก็เศษ Arbiter แล้วถ้าคนเหล่านั้นเขาไม่มีอ่ะ ก็ไม่มีอะไรปะใช่ไหม เผื่อนึกไม่ออกนะคุณผู้ชมว่า ulti เนี่ยจะมี cooldown ที่3 turn นะคุณผู้ชม นะครับถ้าเราออก skill นี้ก่อนแหละปุ๊บ buff ละ strike ให้ตัวเองนะครับเอาไอ้ power strike นะครับ ปุ๊บ ดูนะทีนี้ cooldown จะต้องเป็น3 turn นะทีนี้มันจะเหลือ1 turn นะครับ ปุ้ม เนี่ยเห็นไหมเหลือ1 turn นะคุณผู้ชมครับซึ่ง ulti จะมาได้เร็วขึ้นนะครับแล้วนั่นแหละตอนที่บอกก็คือคุณต้องมี buff ไง คุณต้องมี buff ไงฮะ ผมมองว่าเกมนี้มันต้องมีระบบจอง skill บอกว่าคือเปิดมาต้องให้เสกออกท่านี้ก่อนพอออกท่านี้ปุ๊บมา ulti ใช่ปะพอออก ulti เสร็จปุ๊บกลับมาท่านี้ พอกลับมาท่านี้ปุ๊บใช่ไหมพอกลับมาท่านี้ปุ๊บคุณก็จะได้ buff ก็เอากลับมา ulti น่าจะวนพอดีคือการไม่ว่า skill ไอ้สอง skill เนี่ยมันจะวนกันเว้ยคุณผู้ชมโดยที่ไม่ได้ออกอันนี้เลยนะ ไม่ได้ออก ตีปกติเลยนะครับถ้าคุณได้ออก skill พิเศษก่อน นะครับดู ปุ๊บได้ buff มาละ ต่อไปก็ได้ตี ulti ได้ชา ulti นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามัน นึกออกละคุณผู้ชม ตัวนี้ไม่ได้เชิงว่าต้อง PVP เท่านั้นนะครับผมเริ่มนึกออกละเพราะว่าการที่ ulti มาเร็วอย่างนี้เนี่ยมองว่าเล่นโหมด Phoenix ได้ดีมาก นะ โหมด Phoenix ที่เราต้องทำ comp เริ่มต้นให้แรงๆก่อน ครับตัวนี้ผมมองว่าน่าจะเล่นกับเศษสำรวจได้ดี นึกออกละโหมด Phoenix โหมด Phoenix Desert อย่าลืมนะว่าโหมด Phoenix Desert มันมีบอสกระดูกก็จริงแต่ผมมองว่าเดี๋ยวมันก็มีบอสใหม่มาอีกนะครับซึ่งมันก็มีการเรียกกีกี้มาอยู่แล้วเนาะ และการตีพวกนี้เนี่ยถ้าเราแบบตั้ง comp มาปุ๊บกดเสกตีพิเศษก่อนนะครับแล้วคุณก็ auto เลยเพราะรอบต่อไปยังไงมันก็ ulti ใช่ปะulti อย่างนี้ปุ๊บ ต่อมาก็ ulti อย่างนี้ใช่ปะรอบต่อมามันก็จะมา skill พิเศษ นะครับแล้วก็ต่อมาก็ ulti skill พิเศษ skill พิเศษอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเว้ยคือมันจะทำ loop damage เว้ยคุณผู้ชม ผมก็ลืมนึกไปเว้ยไอ้นี่มันตัวเล่นโหมด Phoenix ด้วยนี่หว่า <laughs> ว่ะ เนาะ นึกเนี่ยเห็นไหมโหมดมาอย่างนี้แหละ เห็นปะแล้วก็ต่อมาก็ skill พิเศษนะครับซึ่งก็โหมด Phoenix เนี้ยจะจบในอีก9วันหรือว่าประมาณวันอังคารที่ เท่าไหร่วะ <laughs> วันอังคารที่11นะคุณผู้ชมครับก็ตกพอดีนะวัน11ก็คือจะตกกลางกิจพอดีนะครับ พอดีเลยนะกลางกิจพอดีนะครับ เนาะ buff cri ตอนนี้ก็คือ Secret Seeker นะหรือว่าสิทธิ์สำรวจนะคุณผู้ชมเขาจะ buff critical ให้เห็นไหมนะครับ ulti ปุ๊บเนี่ยจะ buff critical นะครับคุณผู้ชม ให้ทั้งตี้2 turn นะครับแล้ว buff stack recon ไอ้ recon ไม่ต้องไปสนใจนะคุณผู้ชมครับและอย่าลืมนะว่าเศษร่างนี้เนี่ยมี passive นะคุณผู้ชม ตรงไหนวะ <laughs> มี passive ตรงนี้ก็คือจะเพิ่ม cri damage นะคุณผู้ชมให้ทั้งตี้47นะหมายความว่าเสบอสเนี่ยไอหรือว่าเสเทพไอ้ไม่ใช่เสมานจะแรงมากนะครับถ้าเล่นกับตัวนี้นะแล้วไม่พอลด speed บอสได้อีกนะถ้าไปเล่นคู่กันนะครับแต่ที่อย่างนึงคือ ตัวนี้นะคุณผู้ชมครับ buff แค่2 turn ดังนั้นเนี่ย critical rate มันไม่ได้มาถี่ขนาดนั้น นะครับ มองว่ามันก็ดีกว่าปะผมว่าเล่นกับตัวนี้มันน่าจะ work สุดปะเพราะว่า เสมานมันก็มี buff cri rate ให้ตัวเองอะเนาะตัวนี้ก็มี buff cri rate ให้ทีมด้วยนะครับ cri damage ก็มีอีกนะครับตีติด cri ปุ๊บบอสก็โดนลด speed อีกนะครับถึงจะแค่10หน่วยก็เถอะ นะครับ เนาะอีกตัวนึงก็คือเผื่อคุณไม่มี เศษสำรวจนะก็คือใช้เป็นเศษ Arbiter ได้นะครับเห็นไหมเศษ Arbiter ก็คือ ulti จะได้ buff cri rate นะครับแต่คุณต้องให้เศษ Arbiter เนี่ยได้เปิดก่อนนะ ได้เปิดก่อนแบกแจก cri rate ปุ๊บแจก cri rate 1 turn นะแจก cri rate ปุ๊บ ต่อมาเป็นเศษบอสไอเศษมานตีพูดอะไรเศษบอสเศษมานตีปุ๊บใช่ปะ ulti เหลือ1 turn เศษมานก็จะสลับไป skill พิเศษนะครับก็สลับกับ ulti มันก็วนเรื่อยๆๆๆเหมือนกันนะครับคือมองว่าเป็นการเปิด comp ใหม่ในการเล่นโหมด Phoenix ด้วยนะผู้ชมทีนี้นะครับผู้ชมมาดูว่าปั้นยังไงนะครับอัพหมดนะครับอันนี้ ต่อมาก็คือ speed แน่นอนนะครับโจมตี cri damage นะครับอันนี้อัพด้วยนะเอา cri rate นะครับ <coughs> มาเป็นอันนี้นะผู้ชม speed แน่นอนนะครับโจมตี cri rate นะครับ แล้วก็ฮิตด้วยนะอันนี้นะครับ อีเลสมาก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเผื่อมาลงนู่นลงนี่เนาะเอาไว้ต้าน stun เอาไว้ต้านท่านู่นท่านี่นะครับผมว่าเอานี้แล้วกันเนาะเสียนี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับ speed แน่นอนเหมือนเดิมนะครับโจมตี crit rate นะครับ E hit ไม่ต้องมาเพราะว่าไม่มีการแปะ e buff นะครับ1 2 3เสียนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมครับหรือจะโฟกัสให้ถึงขึ้นก็ได้หรืออัพเลือดก็ได้นะอันนี้คือเป็นเรื่องรองนะครับสุดท้ายก็คือโจมตี crit damage นะครับสองอันนี้พอนะครับ ตอนนี้ผมสลับมารหัสของ ท่านหนึ่งที่เขาหวังดีนะก็คือเขามีเสกมาร6ดาวนี่นะคุณผู้ชมก็ได้ปั้นสุดอะไรนะคุณผู้ชมอาวุธเขาใส่ตามนี้เลยนะก็คือมี crit นะครับมี crit rate ก็ไม่ได้ op สุดอะไรนะครับแต่ก็พอมาใช้ได้อยู่นะก็ตามนี้เลยนะครับสลับเซต ทีนี้ผม arena เนี่ยผมมองว่าคือทีม arena ทีม speed มันดีอยู่แล้วเว้ยเซดิวเลอร์หรือว่าเซ มานเนี่ยคือมันไปแทนไม่ได้นะคุณผู้ชมครับคือมันโหดอยู่แล้วอะนอกจากว่าเขาจะทำให้มัน power creep เว้ย นะครับดังนั้นเนี่ยผมจะพามาลองโหมด Celestial Phoenix โหมดนี้นะครับซึ่งมันไม่ได้ buff ตัวนี้หรอกนะคุณผู้ชมครับแต่เขาคงจะให้ผมเล่นนะ ครับในนี้เขาทำได้198ล้านนะครับซึ่ง buff บอสมันไม่ได้ buff เราด้วยนะคุณผู้ชม นะครับตัวนี้คืออาวุธประจำตัวเดี๋ยวนะตัวนี้อาวุธประจำตัวก็เป็นอาวุธ สีน้ำตาลด้วยนะครับคุณผู้ชมดังนั้นผมจะไม่เอาอาวุธประจำตัวมานะครับผมจะใช้เป็น ของลินแทนนะครับเพื่อชนะทางธาตุนะครับ แล้วก็อีก ที่เหลือผมจะใช้เป็นตัว buff ซึ่งเขาไม่มีเศษตำรวจเว้ยผมจะใช้เป็นเศษ Arbiter แล้วกันนะครับแล้วใส่ speed ใส่ speed ป่ะ ใส่ speed แทนนะครับส่วน ตัวอื่นนะครับจะเอาตัว heal มานะครับหรือว่าตัว sustain เนาะ เอาไปตัวอะไรดีวะ ตัวอะไรดีวะ ก็มี Phoenix ป่ะเนี่ย Phoenix เริ่มต้นเอาไม่มีวะ ตัวเขาน้อยนะคุณผู้ชมแต่ว่าเขาเน้นที่คุณภาพนะครับ อ่ะประมาณนี้กัน ประมาณนี้นะครับ ผมจะลองใช้ทีมนี้ดูนะจะได้คะแนนเท่าไหร่อย่าลืมนะว่าเสบอสเนี่ยเขาไม่ได้อันนี้นะคุณผู้ชม คือไม่ได้ ชนะทางบอสตัวนี้นะแต่ผม คิดว่า เศษ ตัวนี้แหละจะเป็นตัว ได้เปรียบในโหมด Phoenix รอบหน้า นะครับ ซึ่งผมจะ ต้องดูก่อนว่าเซ Arbiter นี่จะเปิดก่อนหรือเปล่านะครับ Arbiter จะเปิดก่อนโอเคมา เราจะ stun เหมือนเดิมนะครับ Arbiter น่าจะได้แหละมาโอเคมาดูนะคุณผู้ชม ulti มันจะวนนะครับมันจะวน ulti skill พิเศษ ulti skill พิเศษไปเรื่อยนะครับ ต้องดูว่ามัน work หรือเปล่านะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวทำ damage ulti ได้ถี่แล้วนะแต่ผมคิดว่า รอบหน้าเนี่ยสำหรับโหมด Phoenix นะบอสน่าจะเสกลูกน้องมาอีก4ตัวนะคิดว่านะครับ คือถ้าเขากะจะเอามา แบบว่า buff มาแบบเอามาให้แบบเสกบอสได้เปรียบนะก็คงต้องเอามอนมา5ตัวแล้วก็แพ้ทางนะครับก็คืออาจจะเป็นธาตุน้ำนะครับบอสนะครับ ธาตุน้ำนี่คือเอามาแก้ทางไม่ให้ใช้ อันนี้เลยนะไม่ให้ใช้ดิน3ปีเลยนะ ปึ๊บ สักผมมองว่าสัก20 ล้านอันเนี้ย สัก40 ล้านเนี่ยกำลังโอเคเลยนะก็โอเคเลยนะครับ เอาว่าผมหยุดไว้แค่นี้ดีกว่านะเดี๋ยวมันยาวไปนะครับคลิปนะครับ คือนั่นแหละตามที่บอกนะคุณผู้ชมครับเสเนี่ยมันจะวน skill พิเศษ ulti ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับตามที่บอกเนาะบอสเนี่ยมันทำมาแพ้ทางลินเว้ยไม่ได้มาแพ้ทางเสนะครับจริงๆบิวไปผมว่าน่าจะได้ประมาณ10 กว่าล้านนี่แหละนะครับเพราะบอสมันไม่ได้แพ้ทางไง นะครับตามที่บอกเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าบอสเนี่ยมันจะมา way ไหนนะครับ นะคุณผู้ชมครับ โอเควันนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับเสนะต้องมาลุ้นนะตามที่บอกก็คือโหมด Phoenix นะเขาจะ เอาอะไรมาให้เราดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วผมสวัสดีครับ